การเวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้ว เราจะขอพาท่านผู้ชมมาพบกับลูกสาว คนโตของพระเอกเฉลิมชัยมาลัยนาคพบแล้วครับน้องอ้อมพิยดามาลัยนาคเสียงปรบมือเปรียบเสมือนมาลัยน้ำใจมอบไปแก่ ผู้แสดงทุกคนนะครับให้กับน้องอ้อมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงณอุทยานหลวงของอโศกราช แม่ห้ามนางหงชนทิชารับบทบาทการแสดงโดยน้องอ้อม พิยดา มาลัยนาคครับ ขอฝากเด็กคนนี้เอาไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจของบรรดาคุณพ่อคุณแม่นึกว่าเป็นลูกของท่านหลานของคุณอีกสักคนหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้วันที่3นะครับพบกับทีมงานของเฉลิมชัยมาลัยนาคที่วัดลวกอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับชุดใหญ่ฮะ วันที่5วันที่6นะครับ เจอกันที่จังหวัดปทุมธานีครับ ชุด2นะครับของเฉลิมชัยมาลัยนาควันที่5วันที่6วัดตะพังนะฮะ ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีและติดตามไปด้วยดาวตลกโคมขำมดดำเมืองนนท์ครับ
ฟังเสียงร้องจากนางเอก พิยดามาลัยนาคครับ
ขอ ยกมือขึ้น กราบก้ม เป็นแฟนผู้ ชมที่มา อย่าลืมนางเอกพิยดา ขอท่านพึ่งยานายแนง ยังเป็น นางเอกรุ่นใหม่ อยากให้ ใครๆรู้จัก มีคนถาม คนทัก มีคนรักทุกแห่ง มีพ่อ เฉลิมชัย คอยใส่ใจ สั่งสอน อีกทั้งแม่ รักพี่พร ทั้งเพลงการ ช่วยแต่ง โปรดช่วยดู ถึงหนู ยังเด็ก ช่วยเชียร์นางเอก ป้ายแดง